ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้เป็นพระอรหันต์ตรัสรู้ชอบได้ด้วยพระองค์เอง ผู้ถึงพร้อมด้วยวิชาและจรณะ ผู้เสด็จไปดีแล้ว ผู้รู้แจ้งโลก เป็นผู้ฝึกสารถีที่สมควรฝึกได้อย่างไม่มีใครยิ่งกว่า ผู้เป็นศาสดาของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย ผู้จำแนกแจกแจงพระธรรมอันประเสริฐ ขอนอบน้อมแด่พระธรรมคำสอนที่พระองค์ทรงเคารพบูชา เป็นธรรมที่ผู้ศึกษาและปฏิบัติพึงปรากฏชัดได้ด้วยตัวเอง ขอนอบน้อมแด่หมู่พระอริยสงฆ์เจ้าทั้งหลาย ผู้ปฏิบัติเพื่อกำจัดราคะ ผู้ปฏิบัติเพื่อกำจัดโทสะ ผู้ปฏิบัติเพื่อกำจัดโมหะ ตรัสรู้อริยสัจธรรมตามพระผู้มีพระภาคเจ้า ขอความเจริญในธรรมจงบังเกิดมีแก่บรรดาโยมทั้งหลาย
คัมภีร์อุทานที่เราเรียนกันนี้ เราจะได้เห็นอัธยาศัยของพระพุทธเจ้ามากยิ่งขึ้น นะเราจะได้รู้จักพระพุทธเจ้ามากขึ้น การศึกษาพระธรรมเนี่ยนะก็คือการศึกษาเพื่อให้รู้จักพระพุทธคุณ รู้จักพระธรรมคุณรู้จักพระสังฆคุณ เมื่อเรารู้จักคุณของพระรัตนตรัยมากเท่าไหร่ การปฏิบัติของเราทั้งหลายก็จะถึงความเจริญเท่านั้น ซึ่งข้อความในอุทานเนี่ยนะ ในสูตรที่หนึ่งถือว่าเป็นสูตร หลังจากที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสรู้มาฟังข้อความในสูตรแรกก่อนเนี่ยนะแล้วค่อยกล่าวอย่างอื่นต่อไป ข้อความในคัมภีร์ พระสุตตันตปิฎกคุตกานิกายอุทาน ปฐมโพธิสูตร ท่านพระอานนท์ได้กล่าวว่า ข้าพเจ้าได้สดับมาแล้วอย่างนี้ สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสรู้ใหม่ๆ ประทับอยู่ที่โคนต้นโพใกล้ฝั่งแม่น้ำเนรัญชรา ที่ตำบลอุรุเวลา ก็สมัยนั้นแลพระผู้มีพระภาคเจ้าประทับนั่งเสวยวิมุตติสุขด้วยบัลลังก์อันเดียวตลอดเจ็ดวัน ครั้งนั้นแล พอสัปดาห์นั้นล่วงไป พระผู้มีพระภาคเจ้าเสด็จออกจากสมาธินั้น ได้ทรงมนสิการปฏิจจสมุปบาทอันเป็นอนุโลมด้วยดีตลอดปฐมยามแห่งราตรีดังนี้ว่า เมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้ก็มี เมื่อสิ่งนี้เกิด สิ่งนี้จึงเกิด ก็คือเพราะอวิชชาเป็นปัจจัยจึงมีสังขารเพราะสังขารเป็นปัจจัยจึงมีวิญญาณเพราะวิญญาณเป็นปัจจัยจึงมีนามรูปเพราะนามรูปเป็นปัจจัยจึงมีสลายตนะ เพราะสลายตนะเป็นปัจจัยจึงมีผัสสะ เพราะผัสสะเป็นปัจจัยจึงมีเวทนาเพราะเวทนาเป็นปัจจัยจึงมีตัณหา เพราะตัณหาเป็นปัจจัยจึงมีอุปาทานเพราะอุปาทานเป็นปัจจัยจึงมีภพ เพราะภพเป็นปัจจัยจึงมีชาติเพราะชาติเป็นปัจจัยจึงมีชรามรณะโสกะปริเทวะทุกขะโทมนัสและอุปายาส ความเกิดขึ้นแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ ย่อมมีด้วยประการอย่างนี้ ลำดับนั้นแลพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงทราบเนื้อความนี้แล้วจึงทรงเปล่งอุทานในเวลานั้นว่า ในการใดแล ธรรมะทั้งหลายมาปรากฏแก่พราหมณ์ผู้มีความเพียรเพ่งอยู่ ในการนั้นความสงสัยทั้งปวงของพราหมณ์นั้นย่อมสิ้นไปเพราะมารู้แจ้งธรรมะพร้อมด้วยเหตุ ของเราใช้เวลาอ่านนาทีเดียวเนี่ยนะพระพุทธเจ้าใช้เวลาพิจารณาสี่ชั่วโมง นะกำลังนึกในใจว่าพระองค์คิดอะไรตั้งสี่ชั่วโมง บอกว่าด้วยมนสิการด้วยดีตลอดปฐมยามแห่งราตรีก็คือตั้งแต่หกโมงเย็นถึงสี่ทุ่ม เนี่ยนะซึ่งพระองค์ก็เอามาแสดงไว้แค่ หน้าเศษๆใช่ไหมหน้าครึ่งเออหน้าถือว่าหน้าเดียว แต่พระองค์ใช้เวลาใคร่ครวญอยู่สี่ชั่วโมง แล้วก็พระผู้มีพระภาคผู้มีพระปัญญาหาประมาณไม่ได้มีพระปัญญาไม่มีที่สุด ใช้เวลาคิดสี่ชั่วโมงเนี่ยนะเนื้อหานี่จะขนาดไหนเนาะ แต่นี้ที่พระองค์เอามาแสดงก็คือแสดงพอเป็นตัวอย่างให้เราได้ยินได้ฟัง มาดูข้อความในอรรถกถา กล่าวถึงคำนอบน้อมพระรัตนตรัยก่อนว่า ข้าพเจ้าขอนอบน้อมนมัสการพระโลกนาถผู้ประกอบด้วยพระมหากรุณาผู้ถึงฝั่งสาครคือไญยธรรมทรงแสดงธรรมะอันละเอียดลึกซึ้งมีนัยยะอันวิจิตร นี่ก็เป็นคำนอบน้อมพระพุทธเจ้ากล่าวถึงพระพุทธคุณโดยย่อก่อน คือพระสูตรเนี่ยนะพระสูตรนี้ พระคุณของพระพุทธเจ้าสองประการเป็นประธานในการแสดง คือพระ กรุณาธิคุณกับพระปัญญาธิคุณเนี่ยนะพระคุณสองประการนี้เป็นเหตุให้พระพุทธเจ้าแสดงพระสูตร ถ้าพระวินัยนี้ถือว่าพระกรุณาคุณเป็นหลักเนี่ยนะกรุณาเนี่ยเป็นประธานในการบัญญัติพระวินัย พระอภิธรรมนั้น มีพระปัญญานี้เป็นประธานในการแสดง ส่วนพระสูตร พระพุทธเจ้าอาศัยพระ มหากรุณากับพระ ปัญญานี้เป็นเหตุ พระองค์เนี่ยนะ ถ้าดูตามคำเนี่ยบอกว่าพระโลกนาถ พระโลกนาถนาถะนาถตัวนั้นนาถะนี่แปลว่าที่พึ่งของสัตวโลก ที่พึ่งของหมู่สัตว์โลกผู้เวียนว่ายตายเกิดในสังสารทุกข์เนี่ยนะ ถามว่าพระองค์นี้เป็นที่พึ่งของสัตว์โลกตั้งแต่เมื่อไหร่ ก็ตั้งแต่พระองค์เริ่มบำเพ็ญพุทธ พุทธ การกะธรรมเนี่ยนะธรรมที่ทำให้พระองค์เป็นพระพุทธเจ้า ตอนที่พระองค์เริ่มบำเพ็ญพุทธการกะธรรมหรือบำเพ็ญบารมีเพื่อความเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อสงเคราะห์สัตว์โลกพระองค์ก็ชื่อว่าเป็นที่พึ่งของโลกเนี่ยนะ น่าคิดที่บอกว่าพระองค์เนี่ยบำเพ็ญพุทธการกะธรรมบำเพ็ญธรรมที่ทำให้เป็นพระพุทธเจ้าเพื่อเป็นที่พึ่งของโลกเนี่ยพระองค์ทำอย่างไร สิ่งที่พระองค์ทำเนี่ยนะธรรมที่ทำให้เป็นพระพุทธเจ้าเรารู้กันอยู่แล้วคือบารมีสิบประการใช่ไหมบารมีสิบอุปปารมีสิบมหาบริจาคห้าอธิฐานธรรมสี่เป็นต้นเนี่ย คุณธรรมเหล่านี้เป็นธรรมที่ทำให้เป็น พระพุทธเจ้าเพราะถ้าเป็นพระพุทธเจ้าไม่ได้ ก็ช่วยสัตว์ไม่ได้ช่วยสงเคราะห์ผู้อื่นไม่ได้ก็ต้องบำเพ็ญธรรมะที่ทำให้เป็นพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้านั้นมีอีกชื่อหนึ่งเขาเรียกว่าพระธรรมราชา พระธรรมราชาเนี่ยนะ ผู้ที่เป็นพระราชาทำไมเขาจึงเรียกว่าราชา เพราะว่าเป็นคนที่พรั่งพร้อมด้วยอิสรยศนะด้วยอำนาจด้วยทรัพย์สมบัติเป็นต้นเนี่ยนะ บุคคลนั้นจึงเรียกว่าพระราชาพระพุทธเจ้าเป็นพระธรรมราชาพระองค์นี้เป็น เจ้าของแห่งธรรมเป็นผู้ร่ำรวยไปด้วยธรรมะ กว่าท่านจะมั่งมีได้ขนาดนั้นน่ะท่านทำยังไงมาเนี่ยนะท่านก็ให้ทานท่านก็ รักษาศีลเจริญเนกขัมมะอบรมปัญญาภาคเพียรด้วยวิริยะ มีขันติเนี่ยนะมีความอดทน มีจิตใจที่ตั้งมั่น แล้วก็มีคำพูดที่เป็นสัจจะจริงเป็นคำพูดที่เป็นคำจริงทำทุกอย่างทำด้วยความตั้งใจมั่นเพื่อประโยชน์เพื่อความสุขแต่ก็ไม่ได้เป็นไปเพื่อความผูกพันแต่เป็นไปเพื่อประโยชน์สุขแก่เหล่าสัตว์จริงๆอย่าง การให้ทานของพระองค์เนี่ยนะ อย่างในจริยาปิฎกที่กล่าวว่า ข้าวของทั้งหลายท่านก็ไม่ได้รังเกียจไม่ได้ชิงชัง สมมติว่าใครที่จะให้ทานเนี่ยนะเกลียดทานไหมเกลียดสมมติว่าอ้าวอย่างวันนี้หลายท่านเอาดอกไม้ มาถวายพระเป็นต้นเนี่ยนะ ดอกไม้เหล่านี้น่ารังเกียจหรืออย่างไรจึงได้เอามาถวายจึงได้เอามาให้ทานจึงได้เอาไปทำพุทธบูชาบอกไม่ใช่ แต่ทำไมล่ะ เพราะประสงค์บุญนะประสงค์ที่จะบูชาพระคุณงามความดีของพระพุทธเจ้าเป็นต้นจึงได้กระทำสิ่งเหล่านั้น พระพุทธเจ้าก็เหมือนกันพระองค์ไม่ได้รังเกียจวัตถุทานที่พระองค์ให้เลยไม่ได้รังเกียจข้าวน้ำผ้าดอกไม้ยวดยานพาหนะของหอมประทีปโคมไฟที่อยู่ที่อาศัยไม่ได้รังเกียจในจีวรอาหารไม่ได้รังเกียจในเสนาสนะไม่ได้รังเกียจในยูกยาไม่ได้รังเกียจในรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ทั้งหลายที่เป็นวัตถุทานเลย จะเรียกว่าเป็นคนไม่สั่งสมก็ไม่ใช่ก็ต้องการสั่งสม ก็แปลว่าอยากได้เหมือนกัน แต่ทำไมท่านจึงให้ทานเพราะบอกว่าท่านรัก บารมีรักโพธิญาณมากกว่า คือรักคุณธรรมคือ การตรัสรู้มากกว่า ปรารถนาเป็นพระธรรมราชา เหมือนกับใครที่เอาข้าวของไปลงทุนเนี่ยนะถามว่าเขาไม่เสียดายต้นทุนหรือยังไงจึงจึงเอา